ทำไมต้องมีเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นเดือนการฟังแห่งชาติเนี่ย
ผมคิดว่าโลกเรานี้มันเต็มไปด้วยปัญหานะครับ
ครับ
คือมองไปทางไหนเนี่ยมันปัญหาเต็มไปหมดเนาะปัญหาความขัดแย้งในครอบครัว
อืม
ปัญหาเจนแก็ปปัญหาในที่ทำงาน ปัญหาในโรงเรียนปัญหาสิ่งแวดล้อม
อืม
ปัญหาเศรษฐกิจสังคม ปัญหาชายแดน
ครับ
เต็มไปหมดเลยครับ
ใช่
แล้วถามว่า ไอ้หัวใจหรือไอ้จุดร่วม
ครับ
ของปัญหาทุกปัญหาเหล่านี้มันคืออะไร
อืม
มันคือการฟังครับ
อืม
มันคือการที่คนเราไม่ฟังกัน
ครับครับ
คนเราไม่ฟังตัวเอง เราไม่ฟังคนอื่น
อืม
เราไม่ฟังโลกแล้วก็ธรรมชาติมันก็เลยเป็นปัญหา
ครับ
ผมคิดว่า
อืมๆ
ถ้าถามว่าทำอะไรหนึ่งอย่าง แล้วทุกคนทำเหมือนกันพร้อมกันด้วยกันทั้งหมด แล้วจะแก้ปัญหาได้นี่คือการฟังครับ คือเราฟังเนี่ยโดยมากเนี่ยคนมันจะคิดว่ามันคือการคุยกันแล้วก็ฟังแล้วเราก็ได้ยินเสียง
ใช่ๆ
แล้วคนบอกโอ๊ยคุณไม่ฟังเลยบอกอ่ะนี่ไงฉันได้ยินฉันบอกได้เลยว่าเธอพูดอะไรก็บอกอ๋อเธอได้ยินว่าฉันพูดอะไรเนี่ย
ฉันก็ได้ยินนี่อา ครับ
ขอบคุณมากเลยชื่นชมว่าหูยังทำงานอยู่
เอออันนี้แต่อันนี้มันเป็นแค่การได้ยิน
ถูกต้องมันไม่ได้แปลว่าเราเข้าใจคนตรงหน้า
อืม ครับ
ครับผมเวลาคนเราคุยกันเนี่ยครับ
อืม ครับ
โดยมากเป้าของคนส่วนใหญ่อะมันอยู่ที่การพูด
อืม
ฉันอยากจะบอก
ใช่
ไอ้ปรากฏการณ์นี้นะที่มันชัดที่สุดเลย
ครับ
<coughs> ก็คือเวลาเราไป อะไรนะงานเลี้ยงรุ่นน่ะรียูเนียน
อืมครับ
ที่โรงเรียนหรือที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยครับ ผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่มันพีคมากๆเลยโดยมากมันก็จะมีคนประมาณสัก10คน20คนแล้วแต่เนาะ
อาครับ
กลุ่มใหญ่กลุ่มเล็กอะไรเงี้ย
ครับ
ไอ้วง10คน20คนเนี่ย ทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนเดียวมันอยากจะเล่า
อาใช่
ว่าไอ้ชีวิตที่ผ่านมา20ปี30ปี40ปีบางคน50 ปีเกิดอะไรขึ้นมา
เป็นยังไงมาบ้าง เออใช่
ฉันอยากจะเล่า
ครับครับ
ในวงเนี้ยทุกคนมันจะคอยหาช่องเล็กๆ
อืม
ไอ้คนไหนหยุดหายใจไอ้คนพูดมันหยุดหายใจปุ๊บฉันจะแทรกเข้าไปแล้วฉันจะได้เล่าเรื่องของฉัน
มันจะเล่า <chuckles> ใช่ เออโอ้โฮอาจารย์เล่าเห็นภาพ ใช่
<laughs> แต่มันแทบไม่มีใครเลยครับที่ตั้งใจจะฟังว่า
อา ครับ
แต่ละคนเป็นยังไง
อาใช่ๆเพราะอย่างสมมุติผมไปงานเลี้ยงรุ่นเนี่ยนานๆเจอกันทีเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเสียงมันอื้ออึงอะ
ใช่
มันจะคุยกันตลอดเวลาเออใช่แล้วพอเวลาไอ้คนเนี้ยเราฟังเพื่อนไอ้คนนี้มันเล่าเนี่ยมันเล่าได้เหมือนได้ครึ่งๆกลางๆเดี๋ยวจะมีคนแทรกมาอีกแล้วจะเล่าเรื่องตัวเองต่ออีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาๆครับ
แล้วมันเหนื่อยครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ล่าสุดเนี่ยตอนเพื่อนๆจัดเนี่ยผมเลยบอกว่าอย่างนี้ เรานัดกันแทนที่เราจะนัดกันบนโต๊ะอาหารซึ่งโดยมากส่วนใหญ่ชอบอย่างนี้ครับนัดเจอกันบนโต๊ะอาหาร
อืม ใช่ๆอาใช่
และ ตะโกนข้ามจานข้าม หมูเห็ดเป็ดไก่แล้วก็ได้คุยจริงๆก็คุยกับคนข้างๆ2คน
<chuckles> เออ ครับ อาถูกต้องครับอาจารย์เห็นด้วย
เนี่ยครับ ผมบอกว่าเรานัดกันตั้งแต่เที่ยงแต่ว่ากิจกรรมหลักๆของเราจะเกิดขึ้นบ่ายโมง
ๆอืม อืม
แล้วไปจองห้องเลยเอาห้องที่มันเครื่องเสียงดีๆมีไมโครโฟน
ครับ
แล้วก็กินกันให้เสร็จจากนั้นเราก็มาอยู่ในห้องอันนี้ด้วยกันห้องเงียบๆนะครับแล้วก็มีเบรกอยู่ข้างหลัง
อืมๆ อา ครับ อืม
แล้วก็เนี่ยคุยกันแล้วก็แบบมีไมค์ใครอยากจะคุยอะไรก็คุยแล้วก็พูดทีละคน
อา อา
โอ้โหเป็นการเจอที่ดีมากดีโคตรๆ
อา ครับ
เพื่อนบอกไม่ได้ยินเรื่องราวของเพื่อนคนนี้ขนาดนี้เลยโอ้โหมันไปเป็นมะเร็งกันมาคนนี้ติดน่งติดหนี้อะไรครับถึงขนาดว่ารวมกลุ่มกันมาช่วยแก้หนี้ของเพื่อนได้
อา อาๆ ครับ ครับ อ๋ออาอันนี้เขาเรียกอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกว่าการฟังจริงๆ
ใช่
อืมใช่ๆ
ใช่ แล้วเราอยากได้สิ่งนี้ในชีวิตเราผมว่าทุกคนแต่ว่าเราอ่ะไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากความสูญเสียหรือว่าปัญหาไง
ครับ ครับ อืม
บางทีมันเราเริ่มจากความ ชื่นชมยินดีหรือความสนุกก็ได้ไงเวลาคนบอกว่าโอ้ยมาคุยตั้งใจฟังเนี่ย
ครับ
มันมักจะพูดถึงคนที่มีปัญหาแบบ
อืม
ปัญหาโดยเฉพาะยิ่งปัญหาสุขภาพจิต
อาครับ
<laughs> แล้วก็ต้องมาฟังอะไรเงี้ย
อืม
เรามักจะไปถึงตรงที่มันต้องแก้ปัญหาแต่ว่าจริงๆอ่ะมันไอการป้องกันเนี่ยมันง่ายกว่าเยอะเลย
อา ครับ
ตัวชี้วัดอันหนึ่งว่าเรามีความ ในชีวิตเรามันมีคนสนิทแค่ไหนเนาะถ้าเราประสบความสำเร็จ
ครับ
ถ้าเราได้อะไรที่ดีๆมา
อืม
แล้วเรามีคนที่เราจะไปเล่าบอกได้โดยเราไม่เคอะเขินไหม
อืมอืมๆ
เพราะว่ามันคือคนซึ่ง เขาตั้งใจฟังเราแล้วก็รู้สึกคอนเน็กเชื่อมโยงกับเรา
ครับ อืม
แล้วเขาไม่รู้สึกว่าเราขี้โม้ไง
อา ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะ คนเราไม่ต้องการเพื่อนคนที่จะมาฟังเราเฉพาะตอนที่เรามีปัญหาไงตอนที่เราดีเราก็อยากจะเล่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะฟังเรื่องราวดีๆของเพื่อนด้วย
อา อืมอาๆ เราประสบความสำเร็จหรือเราอยากจะเล่าเรื่องอะไรอะสิ่งที่เราภาคภูมิใจให้กับคนอื่นฟังอะแต่ว่าบางทีเรายังนึกไม่ออกจะเล่าให้ใครฟังกับอีกอันหนึ่งคือเราไม่ไว้ไม่แน่ใจว่าเราเล่าเสร็จเขาจะมองเรายังไง
ใช่ ใช่
เขาจะร่วมอะไรนะร่วมยินดีไปกับเราหรือเขาจะรู้สึกว่าไอ้นี่ขี้โม้เหม็นขี้หน้าเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
ซึ่งไอ้ร่วมยินดีเนี่ยถ้าจะมองว่ามันมี อะไรนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานี่ใช่ไหมครับซึ่งอันเนี้ยพอเรียนก็ท่องได้แหละแต่ถามว่าในชีวิตจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงไหมที่บอกว่าเมตตาใช่ไหมอยากให้คนอื่นมีความสุข
อุเบกขาอาใช่ๆ อืมๆ ครับ อาใช่
กรุณาอยากให้คนอื่นพ้นทุกข์มุทิตาพอยินดีเมื่อคนอื่นใช่ไหมแล้วก็อุเบกขาวางใจเป็นเฉย
ครับ พอยินดีเมื่อคนอื่นได้ดีไปครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในบ้านไหนหรือในชุมชนไหนหรือในสังคมไหนที่มันมีสิ่งเหล่านี้ครับ
อืม
เขาเรียกว่าอันนี้มันคือพรหมวิหาร
อาครับ
วิหารเนี่ยที่มันแปลว่าที่อยู่
อืม
แล้วมันที่อยู่ของพรหม
อาครับ
เพราะฉะนั้นที่อยู่ของพรหมเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ในอะไรนะศาลาหรือสิ่งก่อสร้าง
อืม ครับครับ
แต่มันอยู่ในบ้านน่ะ
อืมอืม
มันอยู่ในคน
อาครับ
ถ้าเพื่อนของเราเนี่ยเขามีคุณภาพแบบนี้ถ้าเราเป็นคนที่มีคุณภาพแบบนี้แปลว่าเราเป็นบ้านของพรหม
ครับ ครับ อา
ถ้าในบ้านของเรามีคนแบบนี้อยู่แปลว่าบ้านของเราเป็นที่อยู่ของพรหม
ครับ อืม อืม อาครับ
ซึ่งพรหมเนี่ย ในพุทธของเราเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า <laughs> มันมีเลเวลมีชนชั้นเนาะแต่จริงๆแล้วพรหมสมัยพุทธเจ้านี่แบบพอๆกันหรือใหญ่กว่าด้วยซ้ำในบริบทนั้นเนาะ
อืม มี level อาใช่ครับ อาครับครับคือเราพอพูดถึงพรหมเราก็นึกไปถึงพระพรหมเจ้าที่หรืออะไรอย่างงี้แทน
ครับ ใช่
อาครับอ๋อแสดงว่าจริงๆเรื่องการฟังนี่ถ้าเราไปเชื่อมโยงกับ หลักพุทธมันก็คือมันอาจจะเชื่อมไปสู่เรื่องพรหมวิหารสี่ก็ได้นะเพราะจริงๆเราจะฟังใครคนใดคนหนึ่งเราต้องใจเราก็ต้องมีเมตตานะเพราะเราอยากจะฟังเพื่อจะช่วยเหลือเรือบางอย่างเขาด้วย
ถูกต้อง ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่า
คนเราเนี่ย คนมักจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะขาดแล้วก็ไม่สามารถให้คนอื่นได้
อืม ครับ
แต่จริงๆแล้วทุกคนอ่ะสามารถเป็นผู้ให้ได้
อ่า
และสิ่งที่เราให้ได้เนี่ย เสมอตลอดเวลาก็คือการฟังครับ
อืม
เป็นของที่เราให้ได้เป็นคุณสมบัติหรือว่าเป็นอะไรพื้นที่ที่เรามอบให้กับทุกคนได้
ครับ อืมอืม
ส่วนหนึ่งที่เลือกเดือนพฤศจิกายนก็เพราะนี้ครับมันกำลังจะเข้าใกล้เดือนธันวาแล้ว
ฮะ อ่า
แล้วคนอ่ะมักจะคิดว่าโอ้ต้องไปซื้อของต้องไปอะไรอย่างนี้เนาะมี list ยาวเลยต้องไปซื้อใครบ้างอะไรต่างๆเศรษฐกิจก็ไม่ดีแต่ว่าเราไม่เคยนึกเลยว่าจริงๆแล้ว
ครับ อืม ใช่ใช่
สิ่งที่เรามอบให้แก่กันได้ทุกวันเสมอตลอดเวลาไม่เสียเงินเสียทองแถมได้
อืมอืม
ทั้งตัวเราได้ทั้งคนที่รับ
ครับ
ก็คือเรื่องการฟัง
เออคือไม่ต้องไปให้ของอะไรก็ได้อา
ใช่
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ